สวัสดีครับวันนี้คุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัจฉพงศ์ศรีมาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็คุณอัชพงศ์นะครับ หวังว่าจะได้ชมเกมที่สนุกกันเช่นเคยครับวันนี้
นี่เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลปี 2013 ถึง 2014 ที่นิวคาสเซิลมาขึ้นนำลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ แต่ก็ถูกลิเวอร์พูลแซงชนะไปได้แม้ว่าในที่สุดลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์ก็ตาม
ก็เป็น2ทีมที่อาจมีประวัติศาสตร์เก่าๆที่เป็นเรื่องของการอกหักในการคว้าแชมป์มานะครับแต่ว่าการดวลกันทุกครั้งมักจะดุเดือดอยู่เสมอครับ รายการ
พาบอลบุกขึ้นหน้า เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม มาดูอีกมุม ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับมาแล้วตามที่คาดไว้เลย
เอนันเดส
ฟานบาสเทน เป็นการเลี้ยงผ่านโอ้โหยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม
อิซาก เนสตา ไรกา กาก้า
โอกาสได้บอลในกรอบ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสียฟาวล์ตรงนี้ซะแล้วครับ เอมิลคราฟสกัดได้แม่นมาก
กุลิต
ยิงได้เฉียบขาดเขายิงเข้ามุมล่าง วันนี้ทำได้ถึง2ประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
เป็นประตูสุดสวยเลยครับโชว์ให้เห็นถึงความนิ่งของเขาไม่ต้องพูดถึงเรื่องทักษะนะครับยิงเสียบมุมได้ขนาดนั้น
ยิงทิ้งห่างออกไป2-0 ฟานบาสเทน
กุลิต
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา เก็บบอลได้ดี กองหลังบล็อกบอลที่เปิดเข้ามาได้
ไรกา กาก้า
เป็นลูกยิงผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี ฟานบาสเทน เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
เมอร์ฟี่
ผู้ตัดสินที่4ชูป้ายว่าต่ออีก3 นาที
โรนัลดินโญ่
ยัดเข้าไปได้เลย ได้โอกาสแล้ว ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
เกมครึ่งแรกที่น่าทึ่งดูจากสกอร์สิครับ
บรูโน่ กิมาไรส์
หมดเวลาครึ่งแรก ที่เราเห็นในครึ่งแรกคือทีมหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆกับอีกทีมที่ต้องปรับปรุงในครึ่งเวลาหลัง เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสียฟาวล์ตรงนี้ซะแล้วครับ โอกาสมาถึงแล้วนั่นคือสกอร์ที่เพิ่มความได้เปรียบให้กับพวกเขา มาดูกันว่าผู้รักษาประตูจะเห็นฟอร์มเยี่ยมออกมาได้หรือไม่
โอ้โห เป็นเครดิตจากตัวริมเส้นด้วยนะครับ ที่แม่นยำทั้งการหาจังหวะ และการครอสเข้ามาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
เป็นทีมนำที่ไม่ธรรมดาจริงครับพอนำแล้วพวกเขาสามารถปิดเกมได้
กาก้า
จังหวะนี้เป็นโอกาสของลิเวอร์พูลได้โอกาสบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
Substitution in progress.
อันตรายครับสำหรับลูกเตะมุมของนิวคาสเซิล เขากำลังมองหากองเชียร์คว้าไว้ได้
ไรกา
ฟานบาสเทน
กุลิต
ลูกนี้บล็อกได้ดี
บรูโน่ กิมาไรส์ ชอนลองสตาฟ
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
โรนัลโด
โอกาสมาถึงแล้วลิเวอร์พูลได้ประตูครับ ประตูที่2เฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก เรามาดูสกอร์อีกครั้ง ทิ้งไกลเป็นทุ่งแล้วครับถึง5-0 เป็นเกมที่ไม่เหนือความคาดหมายแล้วเป็นไปตามนั้นจริงๆ
ก็อาจจะดูไม่ง่ายในตอนเริ่มนะครับ แต่สมาธิของพวกเขาดีมาก แล้วก็ฉวยโอกาสของตัวเองได้อย่างไม่มีผิดพลาดครับ
ฟานบาสเทน
มัลดินี่
ฟานบาสเทน ได้โอกาสจากการจ่ายบอล เขาเปิดบอลไปตรงกรอบ มันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
Substitution
ลูกนี้ผู้ตัดสิน
going on the field is
เป่าล้ำหน้าชัดเจน
number 3.
โฉบแปะไปที่เพื่อน เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
อิซัก
ต่อเวลา 3 นาที
3 minutes of added time.
เทโอ เอร์นันเดสพยายามแย่งบอลกลับมา ได้โอกาส ผู้ตัดสิน